สำหรับรถใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องหนู หนูเข้าห้องคงห้องเครื่องนะครับ นี่เราก็ป้องกันด้วยใช้พวกสเปรย์ไล่หนูหรือว่าพวกลูกเหม็นเนาะใส่ห้องเครื่อง แต่ว่า สิ่งที่อันตราย อย่างหนึ่งก็คือเข้ากรองอากาศนะครับ เข้ากรองอากาศวิธีป้องกันนะครับ นี่ให้ไปหาซื้อตัว ตะแกรงพัดลมคอมพิวเตอร์นะครับ เนี่ย ตัวนี้ยิ่งหาได้ขนาดใหญ่ยิ่งดีนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ที่จริงที่จริงนะไอตัวเนี้ยตัวครอบเนี่ยมันจะ มันจะใหญ่มากนะครับแล้วตัวนี้มันจะเป็นแบบตรงนะครับ พอคิดภาพออกเนาะไอ้นี่มันจะเป็นแบบตรง แต่ว่าผมตัดไอ้เหล็กนี้ออกตัดหนึ่ง สอง สามออกครับ เนี่ย มันจะมีรอยอยู่ เห็นไหมผมตัดออก ตัดเสร็จแล้วผมก็งอขาครับ งอขาแบบนี้นะครับ นี่ตัวอย่าง อันนี้มันหักนะ อันนี้เรางอแบบใจร้อนเกินไปมันก็เลยหักนะครับ ที่จริงมันต้องมีครบสี่ขา แต่ผมจะบอกวิธีใส่เพื่อป้องกันหนูเข้าตัวกรองอากาศนะครับ แล้วก็ตัว รัดนะครับเหมือน cable tie นะครับ ตัวยิ่งยาวๆครับ ยาวๆยิ่งดี ยิ่งยาวยิ่งดี แล้วก็มาสอดใส่ ตรงขาตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยววิธีกัน เดี๋ยวแกะดูกรองอากาศก่อน นี่จะเป็น อีซู นะ สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบเก้า ก็เหมือนกัน กรองอากาศจะเหมือนกัน อีซู All New สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบเก้า ครับ ลักษณะกรองก็จะคล้ายๆกันนะครับ กดคลิปล็อกสองตัวแล้วก็ดึงนิดนึง แล้วก็ยกขึ้นได้ นะครับ ยกได้ประมาณนี้นะครับ มันจะติด ยกกรองอากาศขึ้นมา โอ้ ตัวนี้ใหม่ๆเลย ถ้ามันติดสายก็ปลดสายนี้ออกก่อนก็ได้นะครับ สายไฟตรงนี้ เวลาหนูเข้ามันจะมากัดพวกกรองพวกนี้นะครับ เราจะเป็นฝุ่นเป็นอะไรเข้าเทอร์บงเทอร์โบเข้าเครื่องนะ อันตราย ครับ ก็จะมีเห็นไหมรอยหนูครับ มาทำรังมาขี้ใส่อะไรทั้งดงทั้งดินเยี่ยวเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็จะไปกัดไอ้พวกตรงอันนี้ขาดด้วย ตรงจุกระบายน้ำระบายฝุ่นนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นจุกระบายน้ำระบายฝุ่นเนี่ย ครับ อยู่ข้างล่าง มันจะระบายออกมาตรงนี้ ก็ไปกัดไปเยี่ยวใส่ รอยหนูเข้านะครับ เห็นไหมเนี่ยยังมีเศษอาหารเศษรอยร่องรอยอยู่เลย เศษขี้เศษอะไรนะครับ นี่เห็นไหมมันจะกัดตรงนี้เห็นไหมครับรอยรอยฟัน เขามากัด ก็ วิธีใส่ก็ไม่ยากก็สอดสายเข้าไปตรงนี้ครับ cable tie เนาะเข้าไปช่องทุกช่องครับ แล้วก็ สวมเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ เนี่ย นี่ครับ หรือว่าใครจะเอาสกรูมาขันก็ดีนะฮะแต่ระวังด้วยนะครับระวังมันหลุดมันอะไรกระดงกระเด็นกระดอนเข้าเครื่องเข้าอะไร นี่ครับใช้ cable tie รัดเลยนะครับ อันนี้ผมทำมือเดียวมันก็ค่อนข้างจะลำบากนะมันจะเป็น หนูมันจะเข้าช่องนี้แหละครับนี่ช่องมันจะดูดลมมาจากตกแก้มของตัวรถเนี่ย ครับ ไอตัวท่อเนี่ยท่อดูดลมมันจะอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้แก้มรถฝั่งขวาฝั่งคนขับนะมันจะอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยมันจะต่อตรงนี้แล้วก็ซิกแซกเข้ามาตัวนี้เข้ากรองอากาศให้ลมตรงนี้หนูมันก็จะวิ่งเข้าจากตรงแก้มรถเข้ามากรองอากาศก็มาทำลงทำรังเอาของมากงมากินตรงนี้เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ทีนี้ถ้าเราใส่ตะแกรงตัวนี้ก็จะป้องกันได้นะครับ ไม่สามารถเข้าได้แล้วทีนี้หนูเว้นแต่ว่ามันจะกัดทะลุกรองเข้ามาซึ่งปกติแล้วโดยนิสัยของหนูมันจะไม่กัดเข้ามาอยู่แล้ว มันจะเป็นโล่งๆอันนี้มันจะไม่ค่อยกัดเข้ามานะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะมาดู ให้ดูตอนที่ทำเสร็จแล้วนะครับนี่ร่องรอยหนูเต็มไปหมดเลย ครับเดี๋ยวก็จะเอาพวกลูกมงลูกหมิ่นมาใส่นะฮะ รอยนงรอยหนูนะมีแต่รอยเลยครับเนี่ย เนี่ยรอยวิ่งจนขาจนแบบโหเป็นทางเลยนะครับ มีกัดสายฟงสายไฟด้วยนะ เนี่ย ครับ มันก็จะมีกัดสายฟงสายไฟ อันตรายนะครับหนู คือเครื่องมีปัญหาเนี่ยมันพอวิเคราะห์อะไรได้ช่างวิเคราะห์ได้ครับแต่ว่าถ้าหนูหนูกัดสายไฟที่เป็นระบบเกี่ยวกับพวกกล่องพวกอะไรสตาร์ทไม่ติดโอ้ไล่ลำบากนะครับ งานใหญ่เลยงานปวดหัวครับไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนจุดไหนไล่ไล่ยาก บางทีกัดไปโดนสาย control เอาตัวเครื่องสแกนมาเสียบอ่านค่าก็ไม่เจอวิเคราะห์ยากต้องไล่ดูทีละอันทีละเส้นไล่ ถ้าเป็นช่างเฉพาะทางด้วยช่างระบบไฟด้วยนะครับ ช่างเครื่องอย่างเดียวอาจจะทำไม่ได้ อ่าเดี๋ยวผมจะมาให้ดูตอนทำเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับก็สอดใส่ประมาณนี้ สอดใส่ประมาณนี้แล้วก็สวมเข้าไปได้เลยนะครับ สอดแล้วก็สวมเข้าไปได้เลย สวมแล้วก็รัด cable tie เลยครับผมใช้สอง สองเส้นนะเพื่อความชัวร์ครับ เดี๋ยวขอรัดก่อนนะครับใช้มือเดียวลำบาก ครับเรียบร้อยแล้วนะครับรัดสามเส้นเลย ที่อยู่ในตัว อยู่ในเส้นตัวนี้สองนะครับแล้วก็อยู่ข้างนอกอีกหนึ่งเพื่อความชัวร์นี่แน่นมากเลยครับนี่ไม่ดิ้นเลย ครับไม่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 หลุดนะครับไว้ใจได้ ก็สักสามปีสองปีก็เช็คครั้งนึงเผื่อไอตัว cable tie มันกรอบนะครับแต่ว่าอายุการใช้งานก็ดีอยู่นะถ้าเราเลือกใช้ของมียี่ห้อนะตัว cable tie นะครับ แต่นี่มันเป็น อ่าสแตนเลสไม่เข้าไม่เป็นสนิมอยู่แล้วนะครับไอตัว โลหะนี่ครับ เนี่ยป้องกันหนูได้แล้วนะครับอันนี้เรียบร้อยก็ใส่ประกอบกับตามเดิมนะครับ นี่ครับไว้เป็นตัวอย่างแนวทางนะครับสำหรับใครอยากป้องกันหนูเข้าตัวกรองอากาศ ครับคลิปนี้เห็นว่าดีเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ